ตูอะไรให้เรียบร้อย ถ้ามากจริงๆ สมมติมากจริงๆนะครับ สิ่งที่ช่วยได้ก็คือ เอาผ้าชุบน้ำมาอยู่ บริเวณหน้าบ้านไว้ก่อนก็ดี อย่างน้อยสกัดได้บ้างนะครับ ผู้ที่ผู้ที่ ออกกำลังกายถ้าควันมากๆนะครับหมอกควันมากๆขอแนะนำว่าหยุดออกกำลังกายไว้ก่อนนะครับเพราะว่าท่านจะสูดลมไปมาก นะครับสำหรับวันนี้ยังยังไม่ได้วัดนะครับยังต้องติดตาม ทางทรัพยากร ธรรมชาติเขาวัดอีกทีนะครับ ในโดยมาตรฐานเราควรไม่ควรเกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับไมโครกรัม <coughs> ต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ แต่เรียนว่า เนื่องจากมาเลเซียและอินโดประสบปัญหาเรื่องนี้มากเกินร้อยไปมากมายแล้วครับเราต้องระมัดระวังครับ
ค่ะก็ประชาชนนะคะควรให้ความสำคัญนะคะกับการรักษาสุขภาพแล้วก็ช่วงนี้นะคะก็ควรจะใช้ผ้าปิดจมูกนะคะมาป้องกันในช่วงเช้าด้วยนะคะ ค่ะต่อไปค่ะเป็นข่าวที่ข่าวต่อไปนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับม็อบเครือข่ายค่ะปฏิรูปที่ดินนะคะเทือกเขาบรรทัดบุกศาลากลางจังหวัดตรังค่ะรองผู้ว่านะคะแก้ปัญหาการถูกคุกคาขู่คุกข่มขู่คุกคามค่ะขออภัยค่ะวอนอย่าใช้ขบวนการทำลายป่าทำลายชุมชนค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ที่ศาลากลางจังหวัดตรัง เครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัดกว่า หนึ่งร้อย คน นำโดยนายอำนวยสังช่วย นางณัฐยาแท่นมาก คณะทำงานเครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัด รวมตัวประท้วงขอความเป็นธรรมกรณีนายธีรยุทธ์เอี่ยมตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง สั่งให้ผู้บัญชาการร้อยอสจตรัง นายอำเภอห้วยยอด และเจ้าหน้าที่ป่าไม้ขึ้นตรวจสอบการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่าในเขตพื้นที่รอยต่อสองระหว่างบ้านเขาหลัก หมู่เจ็ด ตำบลน้ำผุด อำเภอเมือง และบ้านหาดสูง หมู่ห้า ตำบลเขาปูน อำเภอห้วยยอด พบว่ามีการลักลอบตัดไม้หลุมพอ และได้มีการตรวจยึดโดยทางเจ้าหน้าที่ได้ทำลายปูนจำนวน สิบแปด กระสอบ ซึ่งทางชุมชนมีไว้ซ่อมเส้นทางเข้าออกเพื่อขนพืชผลผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของชุมชน บ้านหาดสูง ที่ทางองค์กรชุมชนได้รวมขอ มาจากสมาชิก แต่ถูกกล่าวหาว่าเป็นการกระทำของขบวนการทำไม้ค้าไม้แก่นายทุน ทำให้ได้รับความเสียหายทั้งพื้นที่ที่บ้านหาดสูงนะคะ เป็นพื้นที่ตามโครงการโฉนดที่ดิน โดยเส้นทางดังกล่าวไม่ได้มีไว้เพื่อใช้เป็นเส้นทางลำเลียงออกจากป่า ชาวบ้านไม่ได้เป็นผู้กระทำ แต่เป็นการกระทำของผู้มีอิทธิพลค่ะ นายธีรยุทธ์กล่าวว่าตนได้รับรายงานจากภาคประชาชนว่ามีการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่นะคะ จึงสั่งการให้นายอำเภอห้วยยอดนะคะผบ.ร้อยอสจอสจตรังค่ะนำกำลังเข้าพื้นที่ทันที ให้ตัดเส้นทางลำเลียงไม้ ปราบปรามอย่างเด็ดขาดไม่ต้องกลัวอิทธิพลใดๆค่ะ นะคะ ก็เป็นเรื่องของเอ่อ การตัดเป็นเรื่องของที่ เราก็ต้องช่วยกันนะคะ ช่วยสอดส่องดูแลกันเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเข้าสู่ในช่วงของ เอ่อพักเบรกกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวต่อไปค่ะติดตามข่าวที่น่าเอ่อติดตาม เอ่อติดตามข่าวที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็รับชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกันนะคะ
ภัยพิบัติดินโคลนถล่ม ทำลายล้างมหาศาล ป้องกันได้ด้วยการสร้างความสมดุลคืนธรรมชาติ เพื่อเรา เพื่อโลก เพื่ออนาคต ชีวิตคุณมีค่าไม่พึ่งพายาเสพติด ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนจำนวน สิบ ประเทศ รวมตัวกันโดยมุ่งหวังเป็นประชาคมที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง มีสังคมที่เอื้ออาทร ประชากรมีความเป็นอยู่ที่ดี มีการพัฒนาในทุกด้าน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และส่งเสริมการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน รวมทั้งส่งเสริมอัตลักษณ์อาเซียน มาร่วมกันสานฝันสู่ประชาคมอาเซียน ให้เป็นกลุ่มประเทศในภูมิภาคที่มีเอกภาพ สงบสุข และมีความเข้มแข็ง พร้อมรับผิดชอบร่วมกัน ภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สาเหตุของภัยธรรมชาติ ส่วนหนึ่งมาจากน้ำมือมนุษย์ วันนี้เราช่วยโลกได้ เพียงแค่เราร่วมมือกัน ปกป้อง รักษา คงไว้ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อเรา เพื่อโลก เพื่อวันข้างหน้า
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นช่วงของทีวีบริการค่ะ วันนี้นะคะบ่าวเอกจะมีสิ่งที่น่าสนใจอะไรมานำเสนอนะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับช่วงของทีวีบริการ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่องสิบเอ็ดจังหวัดตรัง ท่านผู้ชมก็สามารถส่งข่าวมาฝากมาประชาสัมพันธ์กันได้ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสมัครงาน ข่าวสมัครเรียน ข่าวงานบวช ข่าวงานศพนะครับก็สามารถส่งมาได้ครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอ จะประชาสัมพันธ์กันให้ ข้อเชิญชวนประชาชน รวมใจใส่เสื้อสีขาว รวมแสดงพลังต้านยาเสพติด และรวมกิจกรรมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำนักงานจัดหางานจังหวัดตรัง รวมกับเทศบาลตำบลห้วยยอด ขยายโครงการบริการจัดหางานในประเทศ ให้กว้างขวางไปสู่ชุมชนและอำเภอนะครับ โดยให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ได้เข้าถึงการบริการได้สะดวกและรวดเร็วนะครับ เปิดให้บริการครับทุกวันอังคาร และวันพฤหัสบดีนะครับ ณ สำนักงานเทศบาลตำบลห้วยยอด อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ในวันและเวลาราชการนะครับ ในวันและเวลาราชการนะครับ ผู้สนใจครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง เจ็ด แปด วัดสาลิการาม อำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ จัดโครงการปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐาน ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึงวันที่สี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ผู้ที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่วัดสาลิการาม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม ได้ในวันและเวลาราชการครับ อบต.บ้านโพ อำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ สอบราคาซื้อครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์จำนวนเจ็ดรายการครับ ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ส่วนการคลัง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า แปด สอง สี่ สี่ สอง ในวันและเวลาราชการครับ อบต.หนองช้างเลน อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง สอบราคาซื้อรถบรรทุกขยะมูลฝอยแบบอัดถ่าย ขนาดความจุไม่น้อยแบบอัดถ่ายจำนวนหนึ่งคันครับ ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ที่ส่วนการคลัง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด สอง สาม สี่ ต่อ ห้า ในวันและเวลาราชการครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับช่วงของทีวีบริการได้ไหมในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะมาติดตามราคาของสินค้าทางการเกษตรกันค่ะ ราคายางตลาดกลางนะคะ หาดใหญ่นะคะก็คือยางแผ่นดิบราคา เจ็ดสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นรมควันค่ะ แปดสิบเอ็ด บาทจุดสาม แปดสิบเอ็ดจุดสามสิบ บาทนะคะ แล้วก็ยางแผ่นสดค่ะ เจ็ดสิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ราคาปาล์มน้ำมันค่ะ ก็คือผลปาล์มทลายนะคะ สามจุดเก้าศูนย์ บาทต่อกิโลกรัม ผลปา ผลปาล์มร่วงค่ะ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ มาอยู่ในช่วงของพยากรณ์อากาศนะคะ จากสถานีอุตุนิยมวิทยาตรังค่ะ มีเมฆมากและมีฝนฟ้าคะนองกระจาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีลมกรรโชกแรงบางพื้นที่ ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร มากกว่า สี่ เมตร ในบริเวณฝนตกและใกล้เคียง วันนี้อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียส วันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ วันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะคะ วันพรุ่งนี้ค่ะดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาแปดนาทีค่ะ ค่ะ แล้วก็ ข่าววันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของรายการข่าวตรังยามบ่ายแล้วนะคะ แล้วก็พบกันได้ใหม่ในวันถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ